สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำข้าวผัดปูนะครับ เมื่อเช้าไปตลาด มีปูแบบแกะแบบนี้ครับ แกะแบบนี้เลยนะครับ ครึ่งโลสองร้อยห้าสิบถูกมากครับ น่ากินนะครับ ผมก็ เอากระเทียมลงไปนะครับ เจียวกระเทียมให้เหลืองก่อนนะครับผม เอากระเทียมให้เหลือง นะครับ ก็จากนั้นก็ ใส่ไข่ลงไปนะครับ ผมใช้ไข่สามฟอง แล้วก็รีบยีไข่ให้มัน เข้ากันครับ แต่ไม่ต้องอันนี้มากก็ได้ครับ ผัดแค่ให้มัน เนี่ยครับ ก็ ใส่เนื้อปูลงไปเลยครับ เยอะๆเลย นะครับ ผัดเนื้อปู ให้มีกลิ่นหอมนะครับ ผัดเนื้อปูให้มีกลิ่นหอม แล้วก็ใส่ข้าว สวยนะครับ หอมมะลิ แล้วก็เอาไป แช่ตู้เย็นนะครับให้มันแข็งแล้วผัดออกมาแล้วมันจะ น่ากินนะครับ ใส่ หอมหัวใหญ่กับแครอทลงไปเลยครับ เบาไฟนะครับแล้วก็ปรุงรส ตามชอบครับ ครับพอผัด ตัวนี้ครับผัดจนร่วนนะครับ ปรุงนะครับปรุงรสแต่ผมไม่ใส่น้ำมันหอยนะครับเพราะถ้าใส่น้ำมันหอยแล้วข้าวมันจะแฉะครับผม ผมจะใส่น้ำมันงานิดนึงนะครับเพื่อให้มันหอมนะครับ นะครับข้าวจะออกสีเงานะครับสวย นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็ต้นหอมผักชีครับ ใส่ลงไปเลยครับ ครับ เนื้อปูสุดท้ายนะครับ แต่งหน้า เสร็จแล้วครับ ข้าวผัดปู โจโจ้ บ๊ายบายครับ